สวัสดีค่ะ หนูชื่อ เงิน หนูชื่อทอง หนูชอบกินหญ้า กินหญ้ามีประโยชน์ โปรตีนสูงมากเลย ใช่ไหม หืม หืม หนูไม่รู้ แต่หนูต้องกิน ถ้าหนูไม่กินหนูจะหิว เพราะว่าขี้โพดหนูใหญ่มากเลย มีห้านี่มักมักกินข้างๆกู อย่าบอกไปเอก ซิดเอาเด้กูซิดมึงเด้ กูซิดมึงเด้ มึงมาหมุนมาข้างกูแท้ อย่าแย่กัน กินดีๆอย่าแย่กัน ซิดอีกแล้วอีนี่ ซิดได้ซิดดีแท้ วัวหนูวัวหนู วัวหนู ลูกชายบอกว่าวัวเผือก วัวเผือกที่แม่ว่าซั่น ยังคือกินเก่งแท้ จากบ่ว่ากูเกี่ยวมาเมีย สองตัวนึงก็กินตั้งแม่นหลายกระสอบ นู่นน่ะ สามปุ๋ยแล้วแต่ให้มานี่แต่เช้ามานี่สี่ปุ๋ยแล้ว กับอีกเข่งนึง มันไปไว้ไสเบิด แม่นขี้โพใหญ่ๆกูนี่แหละ มันบ่พอกินดอก ไปเกี่ยวมาอีกโลดแอน ยัดไป กินมันอิ่มๆ <laughs> ฮ่านี่ คิดดื้ออีหลี บ๊ายบายเพิ่นดู บ๊ายบายท่านผู้ชมดู บ๊ายบายท่านผู้ชมด้วย